เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเอาใจนักปั่นมั่ง
ครับ
ออกพรรษานี้ค่ะเรามา ไปปั่นนะคะสู่นครนาคานะคะที่จังหวัดบึงกาฬค่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะปั่นสู่นครนาคาคึกคักนะคะอบจ.บึงกาฬชวนคนรักสุขภาพร่วมปั่นตามรอยเส้นทางพญานาคนาคารูทนะคะและร่วมงาน สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬค่ะ ที่ถนนข้าวเม่าริมโขงนะคะอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนายไตรภพรำเพยพลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปั่นสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬโดยมีกิจกรรมระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงนะคะวัฒนธรรมและกิจกรรมเพื่อสุขภาพซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็คือการปั่นสู่นครนาคาค่ะเป็นกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพที่เปิดโอกาสให้ประชาชนและนักปั่นทั่วประเทศค่ะได้เข้ามาร่วมสัมผัสเสน่ห์เมืองบึงกาฬนะคะตามเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งความเชื่อความศรัทธานาคารูทนะคะโดยนักปั่นค่ะก็จะได้ไปสักการะหลวงพ่อใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองบึงกาฬนะคะที่อำเภอเมืองบึงกาฬสักการะปู่อือลือที่เกาะดอนโพอำเภอบึงโขงหลงนะคะและตามรอยหลวงปู่จวนกุลเชษโถพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่วัดเจติยาคีรีวิหารหรือว่าวัดภูทอกอำเภอศรีวิไลค่ะ
นอกจากกิจกรรมปั่นจักรยานแล้วนะครับ ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม ภายในงานยังอัดแน่นไปด้วยความสนุกและก็สีสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิเสียงอีสาน เวียงนฤมล
อืม ค่ะ
ไหมไทยหัวใจศิลป์และสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> ค่ะ
ตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากเยาวชนนะครับ ในพื้นที่การประกวดเต้นบาร์สโลป และการประกวดธิดานาคา โดยตลอดทั้ง สาม วันของการจัดกิจกรรมนะครับ เปิดให้เข้าชมฟรีครับ
ว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะ
ไปเที่ยวชมกันได้นะครับ แล้วก็ไปร่วม
อ่า
ปั่นจักรยานกันได้
ใช่ค่ะไปดูไอ้ไหมด้วยนะคะไอ้ไหมไทย <laughs> ขอเสียงนะครับมา
นะครับ <laughs> ใช่ครับ
ค่ะ ระหว่างวันที่งานกิจกรรมปั่นจักรยานค่ะระหว่างที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมค่ะไปร่วมกันได้เลยนะคะ